วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่ศาลาแก้วกู่จังหวัดหนองคายค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ศาลาแก้วกูนะครับ
รู้ไม่เป็น สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลาแก้วกู่กันนะ
แก้วกูนะครับ
อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะ ที่นี่เป็นที่แรกของพี่ธีเพิ่งเคยมาใช่ไหมน่าจะที่แรกที่เคยมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบาย
เดินเข้ามาเจอถังไอติมความทีกับความหยก วันนี้ก็มากับหลาน มากับน้องหยก ครอบครัวน้องหยกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้อง เห็นไอติมไม่ได้วิ่งเข้าหาไอติมก่อนเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน มีเก็บตั๋วผ่านทางด้วยนะ ผู้ใหญ่ ยี่สิบ Thee Danesan เนี่ยเขาตีเป็นผู้ใหญ่ละ เนื่องจากว่าความสูงเกิน สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แสดงรูปปั้นโชว์ต่างๆ ย้อนกลับไปสมัยเด็กๆ น่าจะประมาณ สิบ ขวบได้ ตอนนั้นอ่ะ เราเพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็มากับน้องสาว นั่นก็คือน้าเมนะของน้อง Thee Danesan นั่นเอง หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาอีกเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ
เนี่ยแหละค่ะ มาอีกทีก็ตอนมีลูกแล้ว และลูกก็ สิบ ขวบ ย่าง สิบเอ็ด ขวบ
ก็กินได้นะปกติพูดถึง
โอเค
พอเราเดินผ่านประตูเข้ามา ก็จะมีตึกศาลาแก้วกู่อยู่ขวามือ มีพระพุทธรูปให้เราเข้าไปกราบไหว้ ส่วน Thee Danesan ก็ไม่ได้เข้าไป เก็บบรรยากาศภายนอก ถ่ายรูปด้านนอก ถ่ายคลิป ถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ วันที่เรามาเรามีการไลฟ์สดด้วยนะ แต่ว่าการไลฟ์สดผ่านช่องทางบ้านแดง ใครที่สามารถดูย้อนหลังได้ก็ดูตรงนั้นได้นะ สถานที่แห่งนี้นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดหนองคาย เวลาชาวนักท่องเที่ยวเพื่อนๆต่างจังหวัดต่างชาติก็เข้ามาที่นี่ สมัยที่เราเด็กๆอะนะ จำความได้ว่าย้อนกลับไปสมัยอดีต สมัยนั้นอะที่หน้าบ้านเราจะขายลูกชิ้นปิ้งกัน ซึ่งขายอยู่ริมถนน เป็นเส้นทางผ่านที่จะมาที่นี่แหละค่ะ
อะไร
ที่ศาลาแก้วกู่ และตอนนั้นอะ แม่น้อง Thee Danesan ก็ยังเด็กอยู่เลย แต่ว่าช่วยคุณยายขายของขายลูกชิ้นปิ้ง และด้วยความที่ว่าเราขายของอยู่หน้าริมถนนนั่นแหละนักท่องเที่ยวก็มักจะมาจอดถามหรือว่าปั่นจักรยานมาหรือว่าเดินมาถามเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ หยิบแผนที่ขึ้นมาพร้อมกับรูปแล้วก็ถามว่าวัดแขกตรงนี้อยู่ที่ไหน คนก่อนๆย้อนไปเมื่อ สามสิบสี่สิบปีที่แล้วก็จะเรียกว่าวัดแขกหรือวัดปู่เหลือ
ชอบไหมลูกแปลกๆไหม เคยมาไหม ไม่เคยอ่ะลองเดินมาทางนี้นะรู้
จริงๆแล้วตามป้ายนั่นก็คือศาลาแก้วกู่ แต่นักท่องเที่ยวเพื่อนๆต่างชาติเราเขาจะเรียกวัดแขกวัดแขกไปทางไหน ตอนนั้นน่ะเราก็ยังไม่เข้าใจหรอกทำไมถึงเรียกวัดแขกกัน พอโตมาขึ้นอีกหน่อยเราเข้าใจแล้วทำไมถึงเรียกวัดแขก ดูจากบรรยากาศดูจากรูปปั้นสูงๆสิทุกคน มองอีกมุมหนึ่งก็มองว่าอ๋อเป็นรูปปั้นคล้ายๆเหมือนแขก นักท่องเที่ยวต่างชาติจึงเรียกว่าวัดแขกกันนั่นเอง
นี่เหรอ นู่นเหรอ
ที่กล้องแพนไปตรงนี้คือพิธีเขาชอบงู
โอ้ ทำไมเป็นคนชอบงูอ่ะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะเออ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 
ดีใจเพลิดเพลินกับการได้มาครั้งแรก
โอเคหมูเด้งฮิปโปแคะหมูเด้งฮิปโปแคะหมูเด้งต่อไปอะไร เด้งฮิปโปแคะ
นั่นแหละค่ะ ความขี้เล่น ความกวนๆความทะเล้นของ
เดี๋ยว
Thee Danesan ชอบหมูเด้ง
จับแม่บ้างดิ พี่วีจับกล้องให้แม่บ้าง
สลับกันจับกล้อง ขอออกกล้องด้วยนะ เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย
ได้ปะตอนนี้ไม่ได้มาสวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้มาแล้วขอออกกล้องนิดนึงไม่ได้มานานมากๆตั้งแต่ รู้ไหมว่ามีไม่ได้มาตอนไหนรู้ปะ
ไม่รู้
ตอน ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นน้ำน้ำเมย์อ่ะตอนนั้นน้ำมีประมาณสองขวบ สองขวบห่างกับมีเออประมาณน่าจะประมาณสิบขวบอะค่ะไม่ได้มานานมากพี่ทีไปดู ตรงนู้นอะเห็นไหม ดู
ไหนอะ
ชื่ออยู่บ้านมาก นี่นี่จำได้เลย เดี๋ยวย่าจำได้เลย เขาเรียกว่าศาลาแก้วกู่อยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะใครที่ยังไม่เคยมาตอนนี้แนะนำมานะ มีรูปปั้นแบบเยอะมาก แม่ <laughs> มาจับกล้องสลับกัน <laughs> เขาทำไมทำหน้าอย่างนั้น
สลับกล้องมาที่ Thee Danesan
หาเพื่อนเหรอ
ความขี้เล่นของที วันที่ไลฟ์สดมีเพื่อนมาคอมเมนต์ถามว่าตอนนี้อยู่ที่เขมรใช่ไหม เราจะบอกว่าตอนนี้อยู่ประเทศไทยจังหวัดหนองคาย
ถามว่าถ้าหยกไหว้เสร็จแล้วก็ไปเรียกหยกมา บอกหยกทางนี้นี่
เนื่องจากสถานที่บรรยากาศนั่นก็คือคล้ายๆต่างประเทศนะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเพิ่งเห็นครั้งแรกเขาก็คิดว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศแต่จริงๆแล้วอยู่ที่ประเทศเราค่ะ ที่นี่ประเทศไทย
ทางนู้นก่อนก็ได้หนูเขาเดินเข้าไปทางนู้นเลย
เดินไปหาเพื่อนแล้วค่ะ น้องหยกของเรานั่นเอง
พระพุทธรูปเต็มเลย
ไม่ได้ เนี่ยเขาเดินทางนู้น ตั้งแต่สิบขวบ
เพื่อนๆสามารถค้นหาเสิร์ชหาข้อมูลได้ทางอินเทอร์เน็ตนะ
อ่ะเดินก่อนเลย
ใครที่ชื่นชอบในรูปแบบแนวปั้นงานปั้น
มีแวะดูอะไรลูก
ก็ต้องที่นี่เลยสถานที่แห่งนี้ศาลาแก้วกู่จังหวัดหนองคายประเทศไทยเรา ก่อนที่เราจะเดินไปชมรูปปั้นต่างๆเราก็จะแวะให้อาหารปลา
มีอะไร
ปลาด้วย
อ๋อดูปลาเฉย
เดินทะลุออกมา
เออ ปลาตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวนั้นใหญ่มากเลย
ตัวเล็กดูปลาเป็นหรือยัง
ตัวที่อยู่นั้นตัวยาวมาก
อาหารให้ปลาไหมเอาไหม เดี๋ยวไปเอาอาหารให้ปลา
ปลาเห็นไหม
ปลาตัวนั้นใหญ่ยักษ์ มีปลาคาร์ฟด้วย
นั่นแหละ มีปลาให้เราเลี้ยง มีปลาคาร์ฟเยอะเลย และนี่ก็หลานชายน้องหยกเรา ได้เวลาเราจะต้องกลับไปเรียนกรุงเทพแล้ว ปิดเทอมค่อยมาใหม่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอน้องหยกกันใหม่ที่หนองคาย ส่วน Thee Danesan ก็ขอกลับกรุงเทพไปเรียนก่อน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ Thee Danesan ด้วยนะ สวัสดีค่ะ